สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician นะคะ พบกับทรายอีกแล้ว วันนี้ทรายจะพาเพื่อนๆมาเปิดดวงความรักของชาวราศีกุมภ์นะคะ ปักหลังของเดือนพฤศจิกายน 2564 มีผลตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายนไปจนถึง 30 พฤศจิกายนนะคะ ทรายจะทำการเปิดไพ่นะคะ part แรกเป็นของคนมีคู่ แล้วก็ part ที่ 2 จะเป็นของคนโสดนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมการทำนายนะคะ ก็ต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าผู้ทำนายไม่ใช่ผู้วิเศษ ไม่มีการทำนายใดถูกต้อง 100% นะคะ อย่ายึดการทำนายเป็นสรณะหรือนำไปตัดสินใจกับความสัมพันธ์ใดๆ แล้วก็การทำนายในวันนี้จะเป็นการทำนายในภาพรวม พลังงานอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างสลับกันบ้างก็ขอให้ฟังเพลินๆไปนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะปรึกษานะคะ หรือว่าดูดวงส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพหรือเรื่องอื่นๆนะคะ ก็ทักมาที่ Line แอดที่ทรายทิ้งไว้ให้หรือว่าเพจ Nymph Magician มนนางไม้ได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปอธิษฐานกันนะคะ part แรกนะคะจะเป็นของ คนที่ มีคู่ 3เหรียญนะคะ 1เหรียญ 5ไม้เท้าอัศวินถือไม้เท้า 1ถ้วยนะคะสำหรับคนมีคู่นะคะในปักหลังนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นพลังงานที่ดีเลยนะคะ มีโอกาสได้สร้างหลักปักฐานหรือว่า เรียกว่ามีเกณฑ์นะคะ วางแผนในครอบครัว ถ้าเกิดคนที่กำลังจะแต่งงานกันนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้วางแผนนะคะ ในงานการแต่งงานหรือว่าใช้ชีวิตคู่เร็วๆนี้นะคะสำหรับคนที่เป็นครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ถ้าอยากจะมีบุตรในตอนนี้นะคะ ก็ รู้สึกว่าจะมีการวางแผนในเรื่องการมีบุตรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการไปปรึกษาแพทย์ต่างๆนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะเจออุปสรรคนะคะ หรือว่า เกี่ยวกับคนรอบข้างนะคะ ที่ทำให้คู่ของเราเนี่ยไขว้เขว หรือว่ามีเรื่อง ที่ผ่านมานะคะอาจจะมีเรื่องที่ทำให้คู่ของเราเนี่ยมีความไขว้เขวนะคะจากคนรอบข้างไปบ้างนะคะเช่นนะคะอาจจะ เนื่องจากว่าอาจจะยังไม่มีบุตรนะคะหรือว่าคนรอบข้างอาจจะอยากให้เราเนี่ยทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับชีวิตคู่ของเรานะคะก็เลยจะเข้ามายุ่งวุ่นวายค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะคนรอบข้างอาจจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะคะแต่มาตกในปักหลังนี้นะคะก็ มือมันเป็นโอกาสด้านชีวิตคู่ของคุณในทุกๆด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นการวางแผนการเงินครอบครัวการมีบุตรนะคะซึ่งดูแล้วเนี่ยมันเป็นการเดินทางไปด้วยกันในทิศทางที่ดีนะคะของคู่ของคุณนะคะมีการลงหลักปักฐานนะคะหรือว่าอยากจะวางแผนมีบุตรก็ได้อยากจะวางแผนทางการเงินร่วมกันก็ไปได้ดีนะคะความรักก็ราบรื่นนะคะในปักหลังนี้ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องกังวลนะคะเพราะว่าตราบใดที่พวกคุณยังเชื่อใจกันนะคะคนรอบข้างเนี่ยเขาก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ ก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะสำหรับคนมีคู่ของชาวราศีกุมภ์ เดี๋ยวเรามาดูใน part ของคนโสดกันบ้าง พระราชินีถือดาบนะคะ แล้วก็ อัศวินถือไม้เท้านะคะ สำหรับคนโสดที่มีคนคุยอยู่นะคะเหมือนว่า ทั้งคุณและเขาเนี่ย คืออาจจะมีความรู้สึกเริ่มที่จะมีความรู้สึกที่ดีต่อกันแหละแต่ยังไม่ คือยังสร้างกำแพงทั้งคู่เลยนะคะทั้งคุณและเขาเนี่ยยังสร้างกำแพงเพราะว่าอาจจะยังลืมความรักครั้งเก่าไม่ได้หรือนะคะกลัวกับการที่ต้องเริ่มต้นกับความรักครั้งใหม่ทำให้การคุยกันเนี่ยมันไม่พัฒนานะคะมันยังอยู่แบบคุยอะต่างคนก็ต่างเว้นระยะห่างซึ่งกันและกันไม่ขยับเข้าหากันนะคะการวางตัวของคุณกับเขาเนี่ยก็ไม่แสดงออกถึงความรักทั้งที่ในใจเนี่ยก็คือรู้สึกดีต่อกันแหละแต่ทั้งคู่เนี่ยต่างก็ไม่แสดงออกนะคะแล้วก็ แถมยังมีคู่แข่งหรือว่าคนที่ไม่ชอบเราหรือเขานะคะคอยใส่ไฟใส่ร้ายด้วยนะคะก็เลยทำให้ต่างฝ่ายต่างยังไม่มั่นใจต่อกันนะคะก็เลยไม่ได้เริ่มสักทีนะคะ ส่วนคนที่โสดมากๆนะคะ คุณเนี่ยคือเป็นคนที่ เหมือนไม่ค่อยมีใครกล้าเข้ามาจีบอะค่ะ คุณไม่ค่อยมีใครกล้าเข้ามาจีบ แต่ว่าจังหวะนี้นะคะ คาดว่าอาจจะ มีความรักเข้ามาแบบกระทันหันก็ได้นะคะสำหรับคนที่โสดจริงๆนะคะ จริงๆก็คงจะมีคนแอบชอบคุณอยู่นะคะเนี่ย มีคนแอบชอบคุณอยู่แหละ แต่ว่าเขายังรีรอนะคะ แต่ถ้ามีคนเข้ามามันจะมีในลักษณะของเข้ามาแบบกระทันหันนะคะ จากการเดินทางหรือว่าเกี่ยวกับการทำงานที่เกี่ยวกับการเดินทางนะคะสำหรับคนที่โสดมีโอกาสนะคะ คนที่โสดแต่ก็นั่นแหละนะคะ การวางตัวของคุณนะคะ ว่ามันจะทำให้เขาเนี่ย คือการเข้ามากระทันหัน เป็นแบบฉาบฉวยหรือว่ายั่งยืนเนี่ยมันอยู่ที่การวางตัวของคุณ เพราะว่าคุณเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ตั้งการ์ดเรื่องความรัก วางตัวเรื่องความรักไม่เป็นนะคะ คือใจอะคิดอีกอย่าง แต่การกระทำเนี่ยแสดงออกอีกอย่าง มันก็เลย ไม่ค่อยมีใครกล้าเข้ามาใกล้คุณเท่าไหร่ แล้วคุณก็ดูเป็นผู้หญิงแข็งแกร่ง เป็นผู้หญิงที่เก่งเกินไปด้วยนะคะ โอเค ทรายก็ขอให้ชาวราศีกุมภ์นะคะ ทั้งโสดและมีคู่นะคะ ก็ต่างพบรักดีๆกันทุกคนค่ะ